การะบูชาวันโกนแล้วพอเริ่มนำบายคือมาถวายพอทุกชิ้นทุกผักว่าค่ะบ่ละแล้วกับบ่เบิ่งอืม อีนาง บ่ายคือพอมาบ่ได้เนาะ เออเท่าทะเลแล้วก็เกทะราอะไรวะ
จ้ะ
คักนี่เนาะ เออเท่าทะเลเกทะราครบอายุเก้าสิบสองมันว่าว่าอืม ก็เลยมาบ่ได้เลยเว้ยบาทนี่ก็เลยชงตัวแทนให้อีนางถุงผ้า เออ มา ประจำบาท
ครับ
เออมาประจำอยู่ที่หอปู่คือพระขาวด้วยบุญบารมีเก่าเนาะเออได้มาทะทงฉากน้ำกามเออถึงเวลาพ่อก็เอิญมากคือเก่าว่าไม่ผู้จัดดอกหมอกดอกไม้อืมพ่วงมาดอกพ่วงมาได้พร้อมกับบายคือขั้นว่าแม่มันก็คือไปว่าได้ขั้นแม่มันก็ได้คือไปตลอดแม่บ่รู้
ครับผม
ค่ะ
เออถึงเวลาหูจักนาคือกับเขากลับมาแต่ตัวอืมมันคือเป็นอย่างขั้นว่ามาพ่อไปเอิญหมดนะ
<laughs>
พอเอิญบ่คือหมูแล้วบ่ได้เหมารถไปเด้อพอเอิญ
ปู่ไปเอิ้นจั่งใดปู่
ขับรถก็บ่ได้ขับงานเลยพอเก้าบาทเดียวก็หอดเลยเก้าบาทเดียวหอดเลย
เก้าบาท เก้าบาทเดียวฮอดได้บ่ปู่
เก้าบาทเดียวหอดเลยหอดบาทอีนางหล่ะอืม หอดบาทอีนางหล่ะทุ่งผาท่านคือว่ามาบ่ได้เวียนหัวเวียนเก่าตากะงางบ่ได้ขากระทบบ่ออกขั้นว่าเสียเอาบาทคือมาถวายอีพอแรงกุ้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 งคือรถเร็วขึ้นหนัง ว่ามันธรรมดาเลย
ครับผม
ว่ามันเราเองเลยพอเอาอีหลีเลย
ครับ
เออสำหรับอีนางหล่ะทุ่งผามามือถามว่าอีพอปานใดคือโพสิพายเสียให้ลูกได้ไปหรือใกล้ไปใกล้ไป
อืม
เออมันก็ได้ชวดได้เฉียดได้เฉียดได้ชอดดูหัน หักเลยเนาะเฉียดพอเฉียดอย่างเดียว ที่ได้ตรงตรงเต็มที่กับว่าได้สำหรับมือนี่อีนางหล่ะทุ่งผามา เออถามพอว่าสิไม่ถูกนี่ว่าเสียหายเร็วๆนี่นะ พองวดนี่หายได้หลายกว่าเก่าเด้ออ่า พ่อจับประทานโชคลาภถามว่าใช้คู่ใช้ค่ายมาถูกต้องไม่ถูกต้อง อืม ใช้ค่ายว่าถูกต้องแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
ให้ใช้ใหม่ให้ใช้ใหม่ ให้ใช้ค่ายมาใหม่ อืม ขั้นอยากมีโชคมีลาภมีโชคมีมา รู้จักว่าใช้ค่ายจักบาท
ใส่เท่าไหร่คะ
โอ้พ่ออยากบอกให้เอาจังสิ
กระซิบกระซิบก็ได้ดอกปู่
เบาๆ เขียนเขียนเขียน
อืมเอื้องหลังเนาะ
ค่ะ
นั่งละถามมา
เขียน
ทอดหาบาท
อ่อนห้าบาทเอาสีแดงสี
ไปแล้ว
ค่ะ
อืมเอาแค่นั้นอืมจ้าปากดึงอยู่ซื่อๆอืม
ครับผมครับผม
โยคือคือคือแขวทั้งครึ่ง นะอืม
ค่ะ อันนี้ของคุณแม่ใบสีฝากมาได้สองใบ
อืม เอออีนางบายถือฉันอยากกับพ่อเออแบ่งครึ่งแล้วพ่องวดนี้มันคืนหายกำไรก็จะหมด
เลขหน้า
<laughs> ว่าเป็นหยังอีนางบายถือถวายอีพ่อใบหนึ่งว่าสั่นอีนางท้องดีเทถือนี้อืม อีนางท้องดีอีนางบายถือมีแต่สระอีมีแต่แนวดีดีมีถือหางถือมีอืมแต่ว่าถือเลขมือนี่มันคือว่ามีตัวนี่พอ <laughs> คักแน่เนาะเอออีนางสระอีอืม เอาก็คือเอาก็คือฝากไปที่อีนางบ่ายสีไปเด้อ
ค่ะ
เออว่าพอว่าว่ามือนี่อืม เด็กมาถึงนี่โตนี่ว่าก็คือแล้วลูกเด้ออืม
ค่ะ
เดี๋ยวพ่อจะเขียนให้ไม่นานเกินหรอก เออได้ลูกเราจะโจมหลายอืม อีนางท้องดีละโจมให้พ่ออืม ที่ให้กับว่าให้โลดจักบังฮึกหนังว่าสั่งวาง อ้าวบ่บังมันก็คือได้วะเนาะอืม มันคือคือได้งวดนี่คือได้อยู่หรอก เดี๋ยวพอคือให้อีนางบาดถืออยู่แล้ว
ค่ะ
ใจเย็นลูกเดี๋ยวใจเย็นเอาเอาพอรับให้ได้ให้มีโชคมีรับมีโชคมีหมันแบ่งครึ่งว่าจ้ะ งวดหน้าขั้นได้สิบสองล้านแบ่งครึ่งหูใจพอเหมือนไปถามอีนาง ท้องดีเบิ่งแล้วเด้ออืม ขั้นแบ่งครึ่งว่ะจิอืม บ่ได้ไหมแบ่งครึ่งบ่ได้อืม ต้องเลยคือสัญญาใจกันมาเรื่อง เฮ็ดสัญญาใจเอาจังคือเฮ็ดสัญญาใจกับอีนางท้องดื้อ อีนางบ่ายซื้อเออต้องมาทำสัญญาใจกับพ่อใหม่นะ
ค่ะ
มึงจักว่าอยู่สัญญาใจกับปากอืม
จักบาทละปู่
พิเศษเรื่อง ชุดพิเศษเรื่อง
ครับ
พิเศษเก้าเกต
เก้า
เก้าเกต
สัญญาใจเก้าเจ็ดติปู่
เก้าเกตผู้คือเก้าคิดอีนางเขาหรือเก้าเกต เก้าเกต เนาะ
ครับผม
ไปเว่าใหม่แล้วลูกเด้อ
ค่ะ
สัญญาใจก็พอเก้าเกตว่าจะถือเด้อ
ครับ
ว่าพอปากมากอืมเขาจะทำบ่ได้นะ
อันนี้ของคนที่พ่อที่ปู่ฝากไปให้เขาค่ะพี่สาว
อืม เออเขามีโชคใช่ไหมลูกอืม
ค่ะ ได้ไหม
เห็นไหมพ่อฝากโชคลาภไปให้เขาเห็นไหมเขาได้เห็นไหมชื่อว่านางไพรัตน์ใช่ไหมลูกกับนายอำนาจ
ค่ะ
คนที่มีวาสนาอำนาจกับต้องมีวาสนา ผู้ที่ เอาองค์ท้าวเวสสุวรรณมาถวายใช่ไหมอืมมาแบบ
ใช่ค่ะ
เป็นภาพจำลองให้ลูกหลานได้มากราบสักการะบูชาเป็นตัวอย่างเขาได้บุญเยอะนะลูกนะ
ค่ะ
เออฝากไปบอกนายอำนาจนะ อืมว่าเขาจะได้โชครู้ใจเย็นนะลูกนะยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวพ่อจะมีวิธีช่วยเขานะลูกเนาะ
ค่ะ
อืมได้รู้หรอได้เปล่าใจห้องอืมทุกมาโดนแล้วก็ทุกอีกจักเชือมันคือเป็นอย่างเลย จังด้วยเช่นเดียวลูกเป็นหนังมันบอก
ค่ะ
เดี๋ยวก็มีรางวัลให้ รับรองว่าพ่อพูดคำไหนเป็นคำนั้นพ่อจะให้นายอำนาจกับนางไพรัตน์อยู่ สมกับเขาได้เอาท้าวเวสสุวรรณมาถวายพ่อนะลูกเนาะเออบอกเขาด้วยว่าพ่อจะให้รางวัลเก้าสิบเจ็ดบาท เก้าสิบเจ็ดบาท
ค่ะ
เอาก็คือพ่อฝากไปบอกเลยว่าว่าเก้าเจ็ด
ค่ะ
ฝากไปบอกเขาเรื่อยๆว่า
ค่ะ
เออในเมื่อบ่แรงมากช่วงปัจจุปัจจัยมารวมสั่งรวมถวาย ก็ถือว่าเป็นบุญไงบุญหลานนะลูกเนาะ
ค่ะ
ฝากไปเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดนะลูกนะอืมได้ได้ได้ถามว่าง่าย
ค่ะ
อำนาจถึงไม่โชคบ่พอหวดถึงมาอืมโชคงามนะ ถ้าพ่อไม่ช่วยก็ไม่ได้เนาะ เออเอาเอาพอสิช่วยพิจารณาแล้วลูกเด้อ เฮงเฮงแล้วก็รวยรวยอืม
ค่ะอันนี้น้องสาวไม่ได้ซื้อแต่ว่าร่วมทำบุญทุกครั้งค่ะ
อืม เอออันนี้เขาไม่ได้ซื้อแต่เขาทำบุญด้วยใจอืม ไม่เป็นไรนะลูกเนาะให้สุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากกิจการงานขอให้เจริญก้าวหน้าอยู่เย็นเป็นสุขนะลูกเด้อ
ค่ะ
ด้วยบุญบารมีอยากคืออยากถามว่าถือเด็กกระตามพ่อผู้ขาอยากคือด้วยจิตด้วยใจอืมไม่เป็นไรได้บุญกุศลเยอะเหมือนกันเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
หน่อยบ่ร้ายพอบ่ได้ว่าเรื่องการกินการทานเฮาเฮ็ดเฮานั่นน่ะเป็นผู้ใดเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
ไม่เป็นไรพ่อรับให้แล้วอืมจะเริญทุกคน
ค่ะ
อืมหมดยัง
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเดี๋ยวพ่อจะพูดอันนึงให้ฟังอืม เบ้าเรื่องบาปบุญคุณโทษเนาะเออเบ้าเรื่องการกินการทาง
ค่ะ
การสร้างบุญเออสร้างศาลาเดี๋ยวนี้กำลังสร้างศาลา ในฐานะเอออีนั่งว่าเป็นตัวแทนแห่งองค์ปู่ชีปะขาว พร้อมกับอืมของปู่ตา เออด้วยบารมีเก่าหรือบารมีใหม่ก็ไม่มีใครรู้อืม ด้วยใจเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่อยากคืออยากสั่งอืมอยากคือให้มันเร็วอืมเหมือนกับสัญญาใจ กับพระองค์ท่านไว้ ว่าเกิดมาในชาตินี้จะทำให้สำเร็จให้สำเร็จขอให้สำเร็จทุกประการ ถ้าสำเร็จทุกประการอืมขอให้ลูกหลานประทานโชคลาภให้ลูกหลานด้วยอืมด้วยแรงอธิษฐานขององค์ท่านอืม ในเมื่อถึงเวลามาจุติในเมื่อถึงเวลา จะมาเบิกบุญช่วยชาวโลก เออท่านกับประท่านพ่อหายกำลังถือทางท้าราเช้าทิพเก่าตนเช้าทิพเก่าตนเนาะ เออในเมื่อเช้าทิพเก่าตนพ่อคือว่าทิพหาการทิพเก่ากับแล้วแต่พ่อถือว่าไปแล้วปาก เช้าทิพเก่าตนเนาะ เออทางเป็นชีวิตมงคล ด้วยบารมีขององค์ปู่ท่านเนาะเข้าใจอืม
ครับผม
ทางช้าว่าด้วยบารมีแห่งองค์ปู่อืม ด้วยบารมีของแม่ครู งวดนี้เออจำไว้งวดนี้เด้อว่ามันงวดหนางวดวันที่หนึ่งอืม
ครับ
สะสมสร้างศาลาด้วยยอดเงิน ยอดกฐินยอดผ้าป่า อืม ว่าเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ทางศาลาจำนวนเงินคือเงิน เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท เก้า เก้า เจ็ด เก้า เก้าเจ็ด อืมเป็นสิริมงคล เก้าหน้าเก้ากลางเจ็ดถ่าย เพราะว่าอืม ผู้หนุนข้างหลังก็คือ พระยานาค เจ็ดเทียนสององค์ ยังไม่สององค์ เจ็ดเทียนสององค์เข้าใจไหมลูกเนาะ
ครับ
อืม คนไม่บุญบารมีขนาดถึงจะทางได้ทั้งหมดอืมถ้าไม่มีบุญบารมีทางไปก็ไม่เสร็จอืม ด้วยแรงอธิษฐาน เพราะฉะนั้นลูกหลานอืมอยากให้พ่อโปรดพระเจ้าโลก ให้ได้ขึ้นให้ได้ทางอืมอธิษฐานจิตเอาแล้วลูกเริ่มเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผู้ใดบ่เชื่อกับบ่เป็นน้ำ ผู้ใดเชื่อก็คือไปลูกคือไปเราไม่ได้เบียดเบียนใคร เราทำด้วยใจปรารถนาเนาะเนาะยิ้มเนาะอืม
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดขึ้นจากจิตจากใจ เฮาเฮ็ดแล้วเฮาเป็นบุญเป็นกุศลเฮาเฮ็ดแล้วเฮาสบายใจก็คือเฮาเนาะ
ครับ
ในเมื่อเราทำแล้วเราเป็นทุกข์ไม่ต้องทำอืมไม่มีใครว่าเนาะ แม่บอก
ครับ
คือร่างหนักเนาะ เพราะฉะนั้นลูกหลานให้จำ เป็นตัวอย่าง เป็นหยังเพิ่นจังเหตุเพิ่นจังสั่งวัดทางว่า เป็นหยังจังอยากให้วัดว่าอารามหูเฮืองเลี้ยงเลี้ยง พระพุทธศาสนาเออบ่ให้ เพิ่นบ่ให้ลมละลายอืมเพิ่นให้จังลงไว้ คูบ้านคูเมืองแล้วลูกเด้อ
ครับผม
เพราะฉะนั้นแม้แต่องค์พญานาค ก็รักษาพระพุทธศาสนาของเรา เอออย่ามาหาโจมตีกันอืมผู้ใดอยากคือก็คือผู้ใดบ่อยากคือก็คือหูหนวกตาบอดไปก็บ่มีไผว่าเนาะลูกเนาะ
ครับผม
เออเฮาคือไป ให้ได้กราบได้ไหว้ขั้นผู้รังคนบ่อยากเข้าวัดเข้าว่าก็ไปหากราบพูนไปจังซั่นเด้อลูกเด้ออืม อืมขั้นเหลือใจแล้วก็ขึ้นต้นไม้โดดลงมาใส่น้ำตามไม่ความทุกข์ ไม่เป็นไร ไม่ทำพ่อก็ไม่ว่า อืมมากนะแต่อย่าคิดล้มล้างศาสนา เพราะมันเป็นบาปมหันต์เนาะ
ครับผม
เข้าใจนะลูกเนาะอืมเฮาเฮ็ดเฮาได้เฮาเฮ็ดเฮาทางไป เออรวมร่างพระพุทธศาสนาบ่มีได้ แม้แต่องค์ท้าวเวสสุวรรณอืมท่านก็ยังรักษามนุษย์เนาะ ภพภูมิภายหน้าภายหลังอืมอยู่ในเมืองนรกในเมืองสวรรค์ แดนของมนุษย์อืม ท้าวจตุโลกบาลทั้งที่อืมท่านยืนยงคงประพันธ์ช่วยลูกช่วยร้านประท่านโชคลาภไปเรื่อยๆสำหรับคนอยากเคยอยากสั่งสำหรับคนมีใจจริง เออได้บ่เสียกูก็คือคือเก่า เพิ่นหูถือตาถือเด้อลูกเด้อหูแก้วตาไว้ ว่ามันธรรมดานะ เออไม่เหมือนคนธรรมดาไม่เหมือนผู้ทุชนคนธรรมดา แต่สามารถเนรมิตได้ สามารถเทศให้ลูกร้านเท่าที่ลูกร้านคือบ่ได้ เพิ่งเทศให้ถึงปรากฏประการขึ้นมาแบบนี้ คือถือว่าแดนเนรมิตเนาะลูกเนาะเออเฮาจำเอาเบิ่งเอาอืม สำหรับมือนี่อื้อน้ำสงผ่ามาด้วยมกด้วยใจเฮ็ดน้ำพอเออเฮ็ดก็เป็นบุญจากของนั่นแหละลูกอืม เฮ็ดไปพ่อก็ถือมีรางวัลให้คือเก่าอืม ได้เก้าเกตนั่นแหละอืมเมื่อบาทกับเมื่อบอกเขาเด้อเด้อ
ค่ะ
ว่าอือพอฝากความมาได้เก้าเกตเก้าเกตนั่นแหละว่า เออผู้ใดอยากสั่งขาร่าน้ำยอดเงินเพิ่มกับเก้าร้อยเก้าสิบเกตบาท เออผู้ใดอยากหอยอยากแข็งก็หอยมาเด้อเก้าร้อยเก้าสิบเกตบอกเขาว่าจังถือแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
ทางไปมันจังถือแล้วลูก ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสั่งไปทางพุทธศาสนาบ่สูญหายไปทางเฮาเฮ็ดเฮาได้แก่เฮานั่นแหละลูกไม่มีปัญหาเนาะ เออเอา เอาแค่นี้มึงอืมเอาแค่นี้เออพ่อหอมปากหอมคอนะลูกเนาะเออมีอะไรไหมอืม
ไม่ค่ะ
เออมีแค่นี้อ่ะพ่อเทศนามามากแล้ว วันนี้แค่วันโกนพรุ่งนี้ยิ่งวันพระแค่สิสวดเงา อืม พอแล้วสวดเงาแล้วพอเบาก็เบาโลดมือนี่อาหารบายเลยว่าค่ะ อาหารร่างพร้อมเลยพออืม เฮ็ดจังไรครั้งนี้พอพอชอยว่ามีเงินกินข้าวแรงกินข้าวเที่ยงกินข้าวบ่ายว่าท่านว่าโอ้จะไม่หลายขาดมาลูกเนาะ ได้ขาดหนึ่งก็นั่งขาดหนึ่งได้ขาดนี่ก็นั่งขาดหนานี่แหละเพิ่นว่า อะนิจังสังขาราไม่เที่ยงอืม กินขาดนี่แล้วก็นั่งขาดหนาอืม นี่แหละเกิดเป็นมนุษย์อืมอ้าวเดี๋ยวพ่อจะโผดผายนะลูกเนาะ
ครับผม
ทำรับมือนี่ยืมไปขี่รถจากของออกไปเลย
ครับ
ให้ไปคืออาหารหวานข้าวผู้ใดว่ามีกับแก่เข้าไปเลยอืมเนาะ
สาธุปู่ครับผม
เออผู้ก็ให้ก็ง่ามึงน่ะ
ครับ
ผู้มาบ่หอดรถยืมไปหอดกับไปแก่เขาเด้อลูกเด้อ
ครับ
อืมอ่ะเอาแง่ยุ่งแล้วกินยุ่งนี่ละไปแก่เขา พ่อให้ลูกร้านได้อยู่ได้กินพ่อได้กินไปสืบมือเนาะลูกเนาะ
ครับ
อ่าทำรับมือนี่ พ่อขออวยพรให้ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานให้สุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อขอให้เงินไหลรองขอให้ทองไหลมาให้เจริญเจริญ
สาธุสาธุปู่
ฟังคลิปอยู่มั้งตอน